เล่นเกม Free Fire ในรอบหลายวันด้วยความที่ผมสุ่มทีมนะผมก็เลยไม่ได้ดูว่าเพื่อนเขา down หรือยังไม่ได้ down <laughs> ด้วยความขี้ลืมของผมนะลืมชื่อเพื่อนเลยโดนเพื่อนเขาด่าฮะ <laughs> ดูซิว่าผมจะโดนเพื่อนเขาด่ายังว่ายังไงนะ
ที่ผมเบอร์หนึ่ง
โอเคก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับทุกคนก็ไปดูกันเลยครับไป let's go
ไปเป็นมันก็อาจจะนะอาจจะนะ
โอ้ไม่มีคนเหรอเนี่ย เจอบิซันครับทุกคน เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหสวย ได้คิวฟรีมาหนึ่งตัว <laughs> ตอนลงมาแม่งจุดสีแดงแทบไม่มีเลย พอมาถึงพื้นแค่นั้นแหละคนโคตรเยอะเลย ยิงกันโคตรนัวเลยว่ะ <laughs> เอาเรื่องจัดๆเจอพาราเฟลล่างทุกคนพาราฟอร์ม กับเบอร์4จะโดนยิงแล้วเนี่ย ดาวแล้วครับหนึ่งตัว อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยอยู่เต็มที่เลย เบอร์4ยังไหวไหมเนี่ย <laughs> เบอร์4ยังไหวไหม วิ มีคนแอบมองเจ็บมาก โอ้โหสวย เสร็จไป2ครับทุกคน ลิก3ดีกว่าลิก3มาลิกเอาปืนมัน อุ้ยแม็ก7ครับทุกคน ขอเล่นแม็ก7ไปก่อนแล้วกันอุ้ย ใครมีใครใช้โรเลออนมีใครใช้โรเลออนเนี่ย เอาหนีเอาทำไมวิ่งช้าเนี่ย เอาตายแล้วอ่ะ <laughs> เสร็จเบอร์4จนได้ โดนเบอร์4เอาซาเนียยิงหัวแตกเลย มาผมว่าเดี๋ยวเราซื้อ ไอวอลกับอันนี้ดีกว่าสกายเลอร์เจาะไอวอลดีกว่าไป มีจุดสีแดงอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปล่ามันดีกว่าน่าจะเหลือตัวเดียว แต่เพื่อนมันทิ้งหมดหรือว่าเพื่อนโอ้โหแถวนี้ศพเต็มเลย น่าจะอยู่ชั้น2นะ รอเล็งหัวเลย โอ้โหหัวแตก <laughs> มันยิงใครวะเนี่ยยิงเบอร์2แน่เลย ดีมันไม่ยิงผมเนี่ยยิงผมหัวแตกแน่เลย ไว้เกม8เหมือนกันว่ะขอเปลี่ยนปืนเป็น XM8 ดีกว่าครับ มันลั่นเร็วดี โหมันยิงซอกหินตรงนี้ได้ไงเนี่ย มาแอบยิงกันตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อุ้ยไม่เข้าหัว อุ้ยไม่เข้าหัว <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โหเฮียเอ้ยเข้าหัวสักที โอ้ไม่ได้เล่นเกมมาหลายวันฮะทุกคนรวมๆแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ล่าหัวไม่ติดแล้วตอนนี้ <laughs> ยิงหัวลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปลงกันดีกว่าครับทุกคนคนเยอะมากเลย ว่าแต่ว่าเบอร์2แต่งตัวเท่มากเลย <laughs> ใส่ชุดผู้หญิงเนี่ย ขอขึ้นไปด้านบนดีกว่า อุ้ย เฮ้ยมันบั๊กเหรอเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ทำไมโดดไม่ได้ เฮ้ย หายไปไหนโอ้โหอยู่ล่างเบอร์4นู่นแน่ เบอร์4หมาคนเดียวหมดเลย เดี๋ยวเราไปด้านล่างดีกว่าครับทุกคนเบอร์4ยิงหมดละ มันกลับเห็นคนวิ่งวิ่งแถวๆนี้นะเมื่อกี้ในโดรนมีอยู่จุดสีแดงอะ วิ่งไปนู่นแล้ว เข้าหัว1เม็ด damage 59เองอะ รีบตามอุ้ยมีเสียงรถครับทุกคน อุ้ยมีเสียงรถจริงด้วย เพื่อนมันปะ เพื่อนมันแน่เลยนี่ไง น่าจะเป็นเพื่อนมันนะ โอ้ไม่ตายโอ้โห จะเป็นต้องใช้สกายเลอร์แล้วฮะ ตอนแรกก็จะเก็บไว้ใช้ยัง late game นี่แน่ ทำเสียของซะได้ <laughs> ก็จะเก็บสกายเลอร์ไว้ใช้ late game นะ ต้องมาใช้กับมันอีก มีปืนแล้วมั้งเนี่ย
ไปที่คลังแสง
มีลิงครับทุกคนพุ่มไม้โอ้โหไอ้บ้า มึงเอา X8 2กระบอกเลยเหรอ <laughs> combo ปืนแล้วกับมึงวะเนี่ย มันเล่น M8 2กระบอกแล้วทุกคน ไอตัวเมื่อกี้มันหนีไปไหนละ ตัวเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมยิงอ่ะมันหายไปเลยเฮ้ย ศพใครวะเนี่ย มีเหรียญตั้ง500อย่าบอกศพไอตัวเมื่อกี้นะ มันโดนใครยิงมาเนี่ย มาเดี๋ยวเราซื้อของเพิ่มดีกว่าครับ เอาอะไรดีเอาเหรียญล่าดีกว่า ไป เดี๋ยวไปตามล่าดีกว่าฮะอยู่ใกล้ๆที่นี่เอง
สุกรีว่าเฮ้ยเบอร์นุ่ง
อุ้ยกูขอโทษได้ไหมล่ะ <laughs> มึงไม่เปิดไมค์มึงไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ร้องเฮลอะไรสักอย่างกูจะรู้ว่ามึงตาย <laughs> อะไรวะเนี่ยอันนี้ผมลืมเห็นจริงๆนะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ปกติผมไม่น่าพลาดนี่หว่าชุบเพื่อนเนี่ย <laughs> ขอโทษแล้วกันเพื่อน มองไม่เห็นจริงๆนี่มึงกับเขาเหรียญล่ามันจะหนีผมแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดคลังแสงก่อนแล้วกัน
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มาเบอร์ 2เก็บของกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมึงใครวะเนี่ย <laughs> มึงเป็นใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเข้ามาได้ไง เอาอยู่ในนั้นเอาระเบิดไปกิน ขอแบบเน้นๆแล้วกัน ยังไงมันก็ตายอ่ะ เฮ้ย ไม่โดน damage ด้วย เอาไปลูกเอา อุ้ยมันออกไปฝั่งนู้นมันออกฝั่งนู้นโอ้โหเสร็จเบอร์2ซะได้ ซันติโน่มันเอาซันติโน่มาว่ะตัวนี้ซิกแซก
ไปที่คลังแสง
อุ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่บนประตู หน้าประตูเราเลย โอ้โหผมมองไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย ไม่ตายมันมีโทก้อน โอ้โหสวย หาโทก้อนโคตรนาน มาเก็บจากของมึงนี่แหละโทก้อนโอเค ขอเก็บยากระสุนเพิ่มหน่อยครับทุกคน อ๋อขอเก็บกระสุนสลิงก่อนนะมีน้อยมากเลยอ่ะ อุ้ยมีตัววิ่งเพื่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้ อุ้ยเข้าหัว1 เม็ดไม่ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง ต้องตั้งไอ้วอยอย่างไวเลย เดี๋ยวหัวแตก นั่นไงเคลลี่ป่ะชุดสีเหลืองเลย ไม่ตาย สวยจับคนช้าหนึ่งนาย สามเลยดีกว่า นี่ไงเคลลี่เออสวย น่าจะโดนเบอร์2ยิงเจ็บแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ย ผมนึกว่าหมด ยังไม่หมดนะหลังไอ้วอลฝั่งนู้นเลย ถ้าผมมีสกายเลอร์แล้วก็มึงเสร็จกูแน่ไม่น่าใช่กับตัวเมื่อกี้เลย มาจะวัดหัวปะจะวัดปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหยิงไม่โดนเลย โอ้โหเสร็จเบอร์2จนได้ครับอุ้ยโอ้โหเสร็จเบอร์2จนได้เลย น่าจะหมดแล้วนะตี้นี้หมดตี้เลย
ไปซุปได้เบอร์หนึ่งไปขับรถแล้วไปซุป
เบอร์3ตายอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวกูไปชุบมึงในวงแล้วกัน ตรงนี้นอกวงละ
ไปซุปได้เบอร์หนึ่ง ไปซุปได้เบอร์หนึ่ง
มึงใจเย็นก่อนดิเฮีย
ขอของหน่อย
ก่อนจะไปชุบมึงกูขอมีสักคนติดไม้ติดมือแล้วกัน เหี้ยอยู่ข้างหน้าละไม่ยิงมันก็ยังไงยังไงอยู่ อุ้ยสเต็ปมึงดี เออสเต็ปมึงดีเหรอฮะ ไอ้บ้าผมกะจะเอารถชนมานะ มึงกดเทศยะเฉย เหมือนกับว่าลงกันจะเต็มมาทุกคน3ดีกว่า10ไปแล้วฮะ10คนตอนนี้ได้มา10คิวแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยใจเย็นนะเดี๋ยวกูไปชุบมึงนะ มึงอย่าเพิ่งด่ากูแล้วกัน บนลงกันเยอะมากเลยอะถ้าเราไม่ชุบตอนนี้น่าจะชุบไม่ได้แล้วนะ
ไปซุปได้เบอร์หนึ่งไปซุปได้
ผมขอขึ้นไปดีกว่า โอ้โห อุ้ยนี่ไง
รถแต่ว่ากัน
ไม่ถึงไม่ถึง สวยดาวไปหนึ่งตัว
ป้ามาเลย
สามดีกว่าสามดีกว่า ระวังนะเบอร์2มีตัวนะ
ไปสู้
อุ้ยอ้อมีคนตาย <laughs> มีคนตกมาตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย มึงรีบเหรอ เนี่ยผมว่าเขาไม่น่าจะไม่มียาแล้วแน่เลย เอาจริงมุงก็เริ่มแรงแล้วเนี่ย
โอเวอร์หนึ่งบุญสู้กู
แป๊บนะ <laughs> ไป ใจเย็นเบอร์3เดี๋ยวกูไปช่วยมึงในวงแล้วกัน เบอร์3เริ่มมีน้ำโหแล้ว อุ้ยมีตัว โดดดิ สวยฮะเข้าหัว3นัดตายเลย น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของตีนี่เลย
สู้กูมองเสาไว้ไรจะไปมองเสานะบ้านนี้
เดี๋ยวผมดูวงก่อนนะ วงบีบไปทางอุ้ย
หัว ไปเลย
มีเครื่องชุบอยู่ไหมเนี่ยไอ้ฝั่งนู้นอ๋อมีอยู่นะ
ไปสู้ดิ
ไอ้หมู่บ้านข้างหน้ามีอยู่
ไปสู้ดิ โอ้
แป๊บนะ
หมายมือสู้กูเชื่อ
ไปตรงนั้น
หมาย
ด้านหลังเรายังยิงกันอยู่เลยอ่ะ
หนังมือสู้กูเชื่อ
มันยังไม่ยอมตายกันอ่ะ
ไปสู้ดิวะเฮ้ย โอ้
โอเค กูจะไปชุบมึงละ
เฮ้ยไปชู
น่าจะไม่มีตัวนะ
ลงรถลงรถลงรถ ลงรถไปชุบกูไปชุบ
ไหนวะ ลุงรถไหนวะมีลุงรถด้วยเหรอ มันพูดไหนวะลงรถของมัน <laughs> ผมยังหาใครไม่เจอเลย อุ้ยมีตัวมีตัว
เฮ้ยไปสู้แม่เบอร์หนึ่ง
อุ้ยล่วงเสียดาย อุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> ไม่โดน สวย อุ้ยโดนลาดป่ะอีบ้ามันลาดผมใช่ไหม หรือว่าตีเดียวกันเนี่ย วิ่งมาวิ่งมา
ไปสู้กูแม่เบอร์หนึ่ง
วิ่งมาหัวแตกวิ่งมาหัวแตก มึงใครกูไม่รู้ว่ากูขอยิงก่อนละกัน เอาดาวดาวโอ้ยมีตัวบุนี้
มันก็อาจจะนะ
โดดลงมา <laughs> วิ่งวางระเบิดไอ้เหี้ย ตายปะโอ้โหสวย15 คิวและแล้วผมก็ไม่ได้ชุบเพื่อนนะ <laughs> หวังว่ามันคงไม่ด่าผมนะถ้ามันมาเห็นคลิปนี้เนี่ย โอ้จะบ้าตาย